มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่สูงกว่า
อ่า
อะไรวะไม่มี สวัสดีครับเจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับการคุยหนัง ช่วงนี้เจอ Meme ในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก
อ่ะ
เลยอยากจะมาพูดถึงซะหน่อยว่า Meme ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนมีอะไรบ้างที่เราประทับใจกันนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะเขาว่า Meme เนี่ยใช้ในเชิงวิทยาศาสตร์นะ
อ่ะ
สักพักไม่ใช้ละ ใช้ในทาง Meme
อืม
หรือทางโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองซึ่ง Meme แรกๆเนี่ยที่เราเคยเห็นกันก็จะคือพวก Meme Baby Dance
อืมเป็นเด็กทารกเต้น
ไม่รู้ขึ้นได้เปล่าเหี้ยเดี๋ยวซวยนะมึงขึ้น Baby Dance ยุคสมัยนี้อ่ะแต่ก็นั่นแหละแล้วมันก็ถูกพัฒนา ส่งต่อกันมาเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นคำว่า Meme จนถึงปัจจุบันนี้แต่เดิมทีแล้วพื้นฐานเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์
อ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมเกี่ยวกับเรื่องการส่งต่อนั่นแหละมา เข้า Meme กันเลยดีกว่า Meme หลักๆที่พวกเราเห็นกันหลายๆอันในโลกอินเทอร์เน็ตนะผมบอกเลยว่าหลายๆเรื่องอ่ะคุณไม่รู้กันด้วยซ้ำว่ามันมาจากไหน
อืม
แต่เรากลับรู้ความหมายของมันอย่างน่าอัศจรรย์
ใช่
เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ไปเรื่อยๆเลยนะตั้งแต่ Meme ที่แบบเห็นกันพบได้บ่อยจนถึง Meme ที่แบบเอ้ยมันมาจากเรื่องอะไรวะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมาอันแรกเลยคุณต้น Meme การถีบ
อ่า
แล้วก็พูดว่า this is Sparta
อ้าวผมที่อยู่ YouTube ผมจะมีอีกคำหนึ่งที่มันจะมีภาพนรกดังมากช่วงนั้นกูไม่กินปลาร้า
แล้วโอ้โห อันนี้คือกลายเป็น Meme ต่อไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะ
เออ
หรือที่เขาแซวกันว่าคือพี่เจ๋ง Big Ass กันไปแล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นการวิวัฒนาการต่อของ Meme อันนี้
ใช่อีโวได้
อีโวได้หรือว่ามันเป็น Meme ขนาดที่ไปสร้างเป็นหนังอย่าง Meet the Spartan เลยด้วยซ้ำก็คือมีวิวัฒนาการเป็นยานภาพยนตร์นะ
อ่ะ ใช่
คิดดูเถอะซึ่งเรื่องนี้นะครับเผื่อใครไม่ทราบหลายๆคนก็น่าทราบแล้วบอกไว้นิดนึง Meme นี้ก็มาจาก King Leonidas ที่ทำการถีบทูตชาวเปอร์เซียนั่นแหละ
อืม
ลงไปในหลุมแล้วก็ตะโกนว่า This is Sparta นั่นเองนะครับก็ไอ้เหี้ยได้ Meet the Spartan นี่โคตรปั่นเลย
อืม
แม่งถีบยันบริทนีย์สเปียร์
<laughs>
เหี้ยโคตรหยาบ อ่ะอันนี้คือ Meme พื้นฐานนะนี่คือความหมายของ Meme นั่นเอง
อ่ะ
มาต่อกันที่ Meme ที่เด่นดังจากภาพยนตร์อย่าง Star Wars กัน
อืม
Star Wars เนี่ยเกิด Meme ขึ้นอย่างมากมายล้นหลาม
เยอะมาก
แต่ขอไล่เรียงจากอันเก่าไปก่อนเลยนะ
อืม
อย่างเรื่อง Star Wars ภาค 5 The Empire Strikes Back ที่หลายคนจะต้องจดจำเป็นปรากฏการณ์อย่าง I am your father
อ่าเป็นได้ทั้ง Meme เป็นทั้งฉากก็จดจำ
และมันจะต้องมาต่อเนื่องกับคำว่า
อืม
no คือตอนเนี้ยไม่ว่าคนในอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนมึงจะเห็นเลยว่าเวลาแม่งมีอะไรเกิดขึ้นแล้วคนแม่งไม่พอใจแม่งจะเอาภาพไอ้ลุคสกายวอล์กเกอร์
อ่า
มา no
อ่ากอดโน้
ไปหมดเลย no หรือว่าเวลาใครเหนือกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แม่งก็จะใช้ภาพดาร์ธเวเดอร์ชูมือแล้ว I am your father อันนี้คือ Meme คลาสสิกสมัยก่อนเลยหรือไปต่ออย่าง
อืม
It's a Trap
อ่า
ที่พูดโดย Admiral Ackbar ในภาค
อ่ะ
Star Wars Episode 6 Return of the Jedi
ที่มันเป็นเอเลี่ยนหน้าเหมือนปลา
มึงรู้ไหมว่ากูไปเจอ Meme อันเนี้ยครั้งแรกตอนสมัยไหน
ทำไมนะครับ
สมัยประมูล
อ่ะ
มึงเคยกดดูรูปไหม
อ๋อ
มึงกูไม่รู้มึงเกิดทันยุคประมูลหรือเปล่า
อ่ะ ทันตอนเว็บใกล้ปิดแล้วโอ้
ไอ้เหี้ยมันจะต้องคือประมูลมันแปะรูปไม่ได้เมื่อก่อนมันไม่แปะรูปแปะรูปไม่ได้เว้ย
นี่มันเป็นลิงก์เหรอ
มันจะมาเป็นเหมือนแบบใต้โพสต์อะไรกูจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันต้องกดเข้าไปอีกทีนึงอะ
อ่ะคลิกเพื่อดูรูป
ผู้ดูรูปกูไม่รู้หรอกนะว่าเราเข้าไปกันทำอะไรกันนะแต่ว่าพอกดเข้าไปแล้วมันก็ขึ้น It's a trap
อ่า
กูโดนเลยเต็มๆเนี่ยอันนี้
กับดัก
กูโดนเต็มๆเลย อ่ะหรือว่ามายุคสมัยใหม่หน่อย
อืม
อย่าง Meme ของข้าอยู่สูงกว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าอันนี้มันอยู่ใน
อ่า
Star Wars Episode 3 Revenge of the Sith
อืม
ที่เป็นฉากการต่อสู้ ของอนาคินกับโอบิวัน ซึ่งโอบิวันก็จะอยู่สูงกว่าแล้วก็จะพูดว่ามันจบแล้วอนาคิน
อ่ะ
ข้าอยู่สูงกว่า หรือว่า It's over Anakin I have the high ground และอนาคินมันก็จะต้องพูดว่าท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ตามไปใช่
โอบิวันก็บอกว่าอย่าหมายลอง
อืม
นั่นแหละครับ
อ่ะ
แล้วก็เกิดฉากการตีลังกาตัดขากันในตำนาน ปัจจุบันก็จะยังใช้กันอยู่
ใช่
เวลาเล่นกับเพื่อนเวลาอะไรยังไงกับเพื่อนก็ยังสามารถเล่นกันได้
อ่ะ ไอ้คนอยู่ที่สูงกว่า <laughs> มันจบแล้วอนาคิน
ถ้า ไม่จำเป็นต้องอยู่สูงเวลามึงได้เปรียบ
อ่ะ
กูตีดอทกับเพื่อนตอนกูได้เปรียบกูจะบอกว่ามันจบแล้วกูอยู่สูงกว่า <laughs> ถ้าคนเล่นกันมันก็จะต่อบทได้
อืม
เจ้าประเมินพลังของข้าต่ำไปนั่นแหละได้กันยาวๆได้กันยาวๆและสุดท้ายแล้วถ้ามันแพ้จะต้องจบด้วยข้าเกลียดท่าน
อืม เออ
นี่คือ Meme ในตำนานนะที่พี่ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้
มีจังหวะชงจังหวะตบพร้อม
ครบมีเก็บมาหมดแล้วต่อมุกกันกระจาย
อ่ะ
เชี่ยทำไมกูเนิร์ดจังวะเฮีย อ่ะหรือต่อไปอันนี้ย้อนกลับไปนิดนึงกับอันนี้ Meme ในตำนานที่คนไทยชอบเป็นพิเศษ
อ่ะ
ข้าไม่ชอบทราย
อ่าเสียงพี่ชายคิดมันได้
ที่ชาคิดมันได้ต้องบอกว่าอันนี้มันมีโน้ตอยู่นิดนึงนะ
อืม
เสียงอันนี้มันดีขนาดที่ว่าผู้กำกับเองหรืออย่างตัวใครนะจอร์จลูคัสออกมาบอกมาชมนักพากย์อย่างชาคิดเลยว่าทำให้คำนี้และบทนี้กลายเป็นตำนาน
จอร์จลูคัส เออ
มันดังขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
มันดังขนาดนั้นข้าไม่ชอบทราย
อืมแล้วจริงๆภาคนี้มันมีอีก Meme หนึ่งนะที่ดังเหมือนกันที่จะเป็นอนาคินนั่งปิกนิกกับเพชรเม่อะ
อ๋อ
ไม่ทำเอ้ยไม่ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงใช่ไหมแล้วก็ทำหน้ามองอ่ะ
กุ้งกิ่มอ่ะ
กุ้งกิ่มไม่จริงใช่ไหม
เออ
จริงงี้จริง
ใช่
อ่ะก็เห็นจะเห็นเวียนอยู่บ้างนะมีมนี้ก็ถือว่าฮาอยู่เหมือนกันใช่
อืม
อ่ะแล้วมาต่อที่ Meme แบบกากๆกันมากเล็กน้อยของ
อืม
Star Wars นะ
โพ่งๆมาเลยอ่ะ
โพ่งๆมาเลย เกิดขึ้นใน Star Wars 9 ทั้งคู่
อืม
ที่พูดโดยโพ ที่บอกว่า somehow Palpatine return
อืม
หรือว่าไม่รู้ยังไงแหละแต่ว่า Palpatine กลับมาแล้ว คนก็เอาไปล้อกันในอินเทอร์เน็ต กับคำกะหรืออะไรที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผล
อืม
ไม่มีอะไรสักอย่างที่แบบ make sense เขาก็จะใช้คำนี้ somehow Palpatine return มาใช้
อ่า หรือว่า somehow จุดจุด return
somehow จุดจุดจุด return มาล้อกันอ่ะยกตัวอย่างก็ ขอนึกก่อนนะเอาเป็นตัวอย่างไหนดีวะต้น
ก็มันเมื่อก่อนตอนนี้มันมีเหมือนมาเวลกำลังแย่ก็คนว่า somehow RDJ return
Somehow RDJ return อย่างนั้นก็ได้
แต่จริง
ถ้าจริงเนี่ย นั่นแหละมันเป็นวิธีการใช้
อืม
หรืออีกอันนึงอันนี้ก็โดนด่าไม่แพ้กัน
ตำนานเหมือนกัน
ตำนานอย่างกันอย่าง Who are you
อืม
Rey Rey who
โอ้โห
Rey Skywalker
ป้าแม่งชงซะ
อันนี้กูไม่แน่ใจว่ามันเป็น Meme หรือว่ามันเป็นการบูลลี่กันออนไลน์ซะมากกว่านะเพราะว่าทุกคนก็ไม่เห็นใครใช้กันในรูปแบบอื่นสักเท่าไหร่
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกวนส้นตีนกันมากกว่าว่าRey who แล้วก็จะเป็นพูดชื่ออย่างอื่นอะ เลอะไร
มิสเตอริโอ
เลเบสตริโอเลอะไรไม่ก็ว่าไปก็คือเป็นการจะเป็นการบูลลี่การเล่นมุก Rey who ซะมากกว่า
ใช่
อันนี้กูว่าเขาหมั่นแหละ
อืม
กูว่าไม่ได้ฮาหรอกว่าแม่งหมั่นเนี่ยหรือว่าจะเป็นไปอย่างแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง The Lord of the Ring ที่ก็ หนาแน่นเช่นกันหนาแน่นเช่นกันก่อนอื่นเลยก็ต้องมี
เยอะเหมือนกัน
Meme ที่ชัดเจนอันแรกก็คือของรักของข้า จากกอลัมน์
อืม
The Lord of the Ring ภาค2และ3นั่นเอง My Precious นะ พูดกันรัวๆ
อืม
เวลามีอะไรอย่างเงี้ยอย่างมึงเว้ยกูขอกินน้ำหน่อยดิ ของรักของข้า
ได้
ไม่ได้ไม่ให้ ยันนี่กูสอนวิธีใช้ Meme ด้วยเหรอเนี่ยกูสอนวิธีใช้
อืม
Meme ด้วยเหรอเนี่ย แต่นั่นแหละหรืออันต่อไปอันนี้ก็ฮาไม่แพ้กัน
อืม
อย่างที่คนเขาชอบเล่นกันว่าโฟรโดผู้แบกแหวนแซมผู้แบกโฟรโด ซึ่งในหนังเนี่ยเขาพูดว่าแซมบอกว่ากูแบกแหวนไม่ได้ประมาณว่า ผมไม่สามารถ carry สิ่งที่คุณ carry ได้
อืม
แต่แล้วแต่ผมสามารถแบกท่านได้
ใช่กูแบกมึงได้
แล้วมึงเอาขึ้นหลังแบกขึ้นภูเขาไฟ
ใช่
สุดตีน
สุดตีน
เป็นอย่างที่สุดตีนจริง อันนี้มันก็คนเอามาเล่นกันเยอะแยะอีกเช่นกันนะและอีกอันหนึ่ง
อืม
อันนี้ถือว่าเป็น Meme ที่คลาสสิกที่สุด
ตำนาน
อันหนึ่งในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตเลย
ของชอนบีนเลย
ที่โบโรเมียได้พูดว่า
ไม่ง่ายเลยที่จะเดินเข้าไปในมอร์ดอร์
แล้วก็ชูวงกลมหนึ่งอัน
เออ
ทำไมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงดังขนาดนั้น
อืม
แต่ก็ใช้กันเกลื่อนกลาดแล้ว
โอ้มียุคหนึ่งแม่งเต็มเกลื่อนเลยอ่ะ
คือวิธีการใช้ Meme นี้ก็คือแค่มันไม่ง่ายเลย
ใช่
แล้วก็ตามด้วยอะไรสักอย่าง
อืม
มันไม่ง่ายเลยที่จะตื่นเช้าอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรสักอย่างที่มันไม่ง่ายเลยเป็นวิธีการใช้
อ่ะ
Meme อันนี้นะซึ่งเกิดขึ้นในภาคแรก Fellowship of the Ring นั่นเองอันนี้คือพี่ถือว่าเป็น
อืม
Meme tier SSS
ใช่ตำนานมากอันนี้
คนใช้เยอะมากคนใช้เยอะมากอ่ะหรือมาอีกอันนึง Meme ของแกนดาฟในภาคหนึ่งที่ตะโกนว่า
อืม
you shall not pass
อ่ะ
อันนี้พี่เคยเห็นไอ้นี่ไหมคลิปเหมือนนัก อเมริกันฟุตบอล
อืม
แม่งวิ่งมาดวลแล้วแม่งก็แบบตะโกนหรือว่าแบบเป็นคนใส่ Meme อะคำว่า you shall not pass แล้วแม่งก็พุ่งใส่ตุ้ม <laughs> แบบกระเด็นหมวกกระจุยอะไรเงี้ยเป็นประมาณว่าผ่านไม่ได้กูไม่ให้มึงผ่าน
อืม เจ้าจะผ่านไปไม่ได้
ซึ่งเป็นฉากที่แกนดาฟสู้กับตัวบาร็อกแต่นะครับเขามีโน้ตนิดนึงเห็นว่าในหนังสือไม่ได้พูดอย่างนี้
อ่ะ
เห็นว่าในหนังสือพูดว่า you cannot pass
อืม
แต่ไม่สำคัญเพราะว่ากูชอบ you shall not pass มากกว่าแล้ว
ใช่เสียงมันเท่อะ
you shall not pass เท่ดีเท่ดีแต่ความจริงถ้ากูคิดนะกูว่าไอ้เฮียบอลหลอกนี่แม่งก็ไม่น่าผ่านสะพานเฮียนี้ได้นะ
อ๋อเดินเดินมันก็น่าจะตกนะ
เดินน่าจะเต็มตีนแล้วกูว่า
แต่ว่ามันน่าจะกระโดดได้ปะ
อาจจะเหินได้อาจจะเหินได้นั่นเอง
อืม
อ่ะไปถึงแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่อีกอันหนึ่งเช่นกันอย่าง Spider-Man
อืม
เพื่อนๆรู้จัก Meme ชี้นิ้วกันหรือเปล่า
อ่ะ
ชี้นิ้วในตำนานที่เกิดขึ้นใน Spider-Man หลายภาคเพราะมันโด่งดังมากที่มันชี้กันเองอ่ะ
อ่ะ
ความจริงแล้ว Meme นี้เกิดขึ้นใน The Animation Series จากปี 1967 ซีซั่น1 episode ที่ 19 ชื่อว่า Double Identity เป็นตอนที่วายร้ายมันปลอมตัวเป็น Spider-Man นะแล้วทั้งคู่ก็ชี้ใส่กันแล้วบอกเฮ้ยมึง
อืม
imposter มึงตัวปลอมนี่หว่า
อ่ามันตัวปลอมอ่ะ
แล้วมันก็กลายเป็น Meme ถึงทุกวันนี้แล้วก็กลายเป็นคนมาตัดต่อเพิ่มกลายเป็น3ตัวอะไรเงี้ย
อืม
คือมันขยายไปใหญ่โตแล้วก็กลายเป็น Meme ที่ว่าอะไรที่เหมือนกันมันก็จะเอามาใส่วิธีการใช้ Meme นะ
อ่ะ
อะไรที่คล้ายๆกันก็จะเอามาชี้ใส่กันนั่นเองเหมือนแบบก๊อปปี้กันอ่ะก๊อปปี้ก็จะเอามาชี้ใส่กันเป็นวิธีการใช้
อืม
Meme นั่นเองนะครับหรือว่าตัดมาที่ Spider-Man ภาค 3จะมีฉากที่ว่าหลังจากที่พระเอกพี่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ของเราถูกวีนอมสิงแล้วใส่ชุดดำ
อ่ะ อืม
ออกมาจากร้าน
อ่าแล้วก็เต้น
แล้วก็เต้นท่าเต้นในตำนานซึ่งนี้พี่ขอยกว่ามันกลายเป็นท่าเต้นที่โด่งดังติดอันดับต้นๆที่สุด
อ่ะ
ในจักรวาล
ใช่เหมือนเขาตั้งชื่ออะไรว่าบูลลี่แม็กควาย
คือถ้าใครสังเกตนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตจะเห็นได้ว่าแม่งมีท่าเต้นนี้อยู่ทุกที่
อืม
แม่งเต้นทุกอย่างเอาไป dance ทุกที่
ใช่ แบบไปเรื่องไหนเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับมันก็เอาไปใส่ได้
ใช่ที่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเพราะว่าแบบเขามองว่ามันเป็นท่าเต้นที่แบบหลุดโทนจากหนังไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่กูชอบนะ
อืม แต่มันดูเป็น iconic เลยนะ
กูชอบมากเลยนะแบบมันดูมั่นใจแปลกๆอ่ะ
อ่ะ
คือมันทำให้แสดงออกมาว่าวีนอมมันเข้าแล้วมันทำให้มันดูแบบมันมั่นใจล้นๆนึงที่ชอบมากซึ่งมันก็ตลกดีตลกดีแล้วคนก็เอาไปเต้นในทุกที่นั่นเอง
อ่ะ
อ่ะหรืออย่างกลับมาที่ภาคหนึ่ง ก็มี Meme ในตำนานมึงจำหน้าร้องไห้ได้ไหม
อืม
นั่นแหละเขาก็เอาเป็น Meme
มาที่ร้องตอนลุงเบน
รอลุงเบนเสียนั่นแหละ หน้าแบบตายู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
แล้วบางทีเขาก็จะไปทำเป็นหน้าก่อนที่จะร้องไห้
อ่ะ
comeback เป็นหน้ายิ้ม
อืม
สลับตบกันไปตบกันมาว่าเป็นแบบเสียใจหรือเป็นหน้ายิ้ม
อ่ะ
หรืออ่ะมาอีกอันนึงอันนี้ก็เป็น Meme ที่ฮาใช่ย่อยเหมือนกันไปที่ภาค 2ตอนที่สไปเดอร์แมนดึงข้ามรถไฟ
อ่ะ อ๋อแล้วหน้าแกแบบไปสุด
เขาก็เป็น Meme อะไรที่ประมาณว่าใช้กับเวลาลังหรือยื้ออะไรสักอย่างเหมือนประมาณว่าผมตอนเมาที่หยุดตัวเองไม่ให้โทรหาเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็จะเป็นหน้าเป็นลังอะไรอย่างเงี้ยก็วิธีการใช้อะนะ
อืม
ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Meme ที่ใช้กันเยอะแยะนั่นเองนะครับ
จริงๆมีงานหนึ่งสไปเดอร์แมนของภาคทอม
ของภาคทอมนี่ว่า
อันนี้ก็มีเรียกว่าโด่งดังเหมือนกัน
โด่งดังเหมือนกันกับ Meme Everywhere I go I see his face
อ่า
ที่เป็นทอมฮอลแลนด์นั่งอยู่มุมตึก
อืม
แล้วก็เห็น โทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนนั่นเอง
ใช่
ซึ่งเขาก็เอา Meme นี้ไปใช้
หัวล้อไปทั่วเลย
ก็คือกลายเป็นว่าต่อไปนี้ถ้าคุณเห็นอะไรเยอะๆ
อืม
คุณก็จะใช้ Meme นี้แล้วก็เอาไปอยู่บนตึกแทนหน้าโทนี่สตาร์คนั่นเอง
อ่ะ ใช่
อย่างเช่นตอนนี้กูก็สามารถพูดได้เลยว่า everywhere I go I see mad unicorn
<chuckles> ใช่จริง
ถือว่าตอนนี้ mad unicorn อยู่ทุกที่ พี่ก็รู้สึกว่า Meme นี้เหมาะแล้วก็ใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้นะ
อืม
อ่ะต่อไปไปถึงแฟรนไชส์ที่เล็กลงหน่อย Meme น้อยลงหน่อยบางอย่าง The Matrix
อ่ะแต่ก็ยังมีฉากที่แบบเป็น Meme ได้
Meme อันแรกที่ทุกคนจดจำได้ก็น่าจะเป็น Meme นีโอหลบกระสุน
อืม
ใน The Matrix คือมันกลายเป็นภาพจำไปแล้วว่าเราหลบกระสุนกันยังไง
ใช่
คือมึงไม่สามารถหลบปกติได้อะ
มันต้องเกี่ยวอะ
คือความจริงแล้วกระสุนเนี่ยมึงควรที่จะหลบซ้ายหลบขวาหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าพอมึง The Matrix เท่านั้นแหละมึงจะต้องหลบกระสุนท่านีโออย่างแน่นอน
ใช่ต้องเอี้ยวตัว
ต้องเอี้ยวตัวหลบและหลายๆคนมันก็จะเอา Meme นี้ไปใช้
อืม
แบบเวลาที่คุณอะไรสักอย่างสมมติ หัวหน้าสั่งงาน
อืม
มันก็เอา Meme นี้ไปแปะ
ผมหลบได้
มันก็คือเวลาที่หัวหน้าสั่งงานและนี่ผมก็คือเป็นนีโอหลบกระสุนนั่นเองมันก็เป็นวิธีการใช้ Meme ฮาอย่างเช่นกันนะครับหรืออีก
อืม
Meme นึงที่คนใช้เยอะ
อ่ะ
เม็ดแดงเม็ดฟ้า
อ่า
หลายคนใช้กันเกลื่อน
ใช่แล้วมันมีอีโวด้วยนะที่แบบว่าไอยาสีฟ้าเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสีแดงอะไรวะรสไอเป็นอันนี้เหมือนกันแต่ว่ารสสตรอเบอรี่
ใช่ใช่ใช่มืออันแรกอะ Meme เนี้ยมันมาจาก The Matrix ตอนที่ไอ้มอร์เฟียสให้พระเอกเลือกให้นีโอเลือกว่าเนี่ยถ้าคุณเลือกยาเม็ดสีแดงอะคุณจะเข้ามาโลกของผมถ้าคุณเลือกยาเม็ดสีฟ้าคุณจะตื่นมาแล้วก็ไม่จำอะไรไม่ได้เลย
อืม อ่ะ
ซึ่งมันเป็นเหมือน2ทางเลือก2 choice คนก็จะเอามาให้เลือกตลอดว่าเอ้ยเนี่ยเรามีสอง choice แล้วก็เอามาเป็นเปรียบเทียบเป็นยาเม็ดแดงกับเม็ดฟ้าแต่คนก็เอาไปวิวัฒนาการเล่นต่อ
ใช่อีโวได้เรื่อย
กลายเป็นว่าให้เลือก2อัน ถ้าคุณเลือกซ้ายเนี่ยมันจะให้เงินคุณ 1,000 บาทถ้าจะเลือกขวาเนี่ยมันก็ให้เงินคุณ 1,000 บาทเหมือนกันแต่แค่สีฟ้าเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็คือกวนตีนกันไปอีกขั้นนั่นแหละอ่ะมาต่อถึงอันที่เริ่มอันนี้เริ่มยากแล้วนะ
ๆอ่ะ
เริ่มยากแล้ว อย่างเรื่อง The Shining
อ่ะ
The Shining อันนี้ Meme ทุกคนอาจจะจำได้เป็น Meme ที่หน้าทะลุประตู
อ่ะ
แล้วก็พูด Here Johnny
อ่ะ
อันนี้ก็คนใช้กันในอินเทอร์เน็ตก็เช่นกันก็จะเป็นหน้าทะลุประตูแต่ว่าอะไรทะลุเข้ามา
อืม อ่ะ
คือเขาที่ใช้กันแบบคุณต้นอยากจะเป็นอะไรบุกเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้ก็เป็นอ่ะ Mad Unicorn นะอีกรอบ
อืมเป็นหน้ารุ่นเจี๋ยผม
เป็นหน้ารู้เจี๋ยผมอ่ะไอ้หัวคอยทอดอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าอีกอันนึงอันนี้หลายๆคนไม่รู้นะ
เออ อืม
ภาพแข็งตาย
อ่าอันนี้คนใช้เยอะนะ
คนใช้เยอะมากแต่มีน้อยคนนะที่รู้ว่ามันมาจาก The Shining มันมาจาก The Shining เป็นตอนจบที่หลังจากพระเอกแม่งไป
วิ่งไล่ตามเด็ก
วิ่งไล่ตามเด็กในเขาวงกตที่แล้วแม่งก็แข็งตาย
ออกไม่ได้
กวนตายอยู่ข้างในอันนี้ภาพมาจาก The Shining นะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น Meme ที่เขาใช้กันเวลาที่แบบตายด้านอ่ะหรือแข็งตายหรือว่าพลาดอะไรอย่างนี้ก็ใช้กัน
อืม
The Shining นั่นเอง อ่ะกลับมาอีกอันนึงกับ Predator
อืม
เอ้ยหลายคนเห็นอันนี้เยอะมากนะแต่ไม่รู้ว่ามาจาก The Predator
อ่า
Predator ภาคแรกเลยเป็นฉากที่พี่กล้ามโตอาโนจับมือกับเพื่อนของเขา handshake แบบกล้ามแน่นๆแล้วเบ่งกล้ามกันแน่นๆอย่างภาพนี้เลยหลายคนเคยเห็นมาแล้ว
อืม แล้วเป็นกล้ามกัน อ่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามาจาก Predator
อืม
เป็น Meme ที่เขาใช้เวลาแบบ bromance
อ่ะ
สังคม bromance หรือว่าเวลาอะไรที่มันเท่าเทียมกัน สองอันก็จะแปะไว้สองฝั่ง bromance
อืม
มาถึงต่อไปอันนี้เริ่มยากขึ้นนิดนึง Django Unchained หน้าลีโอนาร์โด
อ่ะ
หลายๆคนเห็นภาพนี้กันโอ้โหเห็นกันเกลื่อนแล้ว
ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนหน้าลีโอนาร์โดที่จิบแก้วแล้วก็แบบ
อืมหน้าแบบเหมือนกันเลย
อลุ่มเจาะ เรียกว่าหน้าอลุ่มเจาะ
อืม
หลายคนไม่รู้มาจากไหนนะมาเรื่องจากเรื่อง Django Unchained นั่นเองซึ่งเป็น
อ่า
Meme ระดับตำนานที่แบบเวลาทำหน้าแบบฟินๆหรือกวนส้นตีนอ่ะ
อืม
เวลากวนส้นตีนคนอื่นอ่ะเราจะส่งหน้านี้ไปนั่นเองนะครับ อ่ะต่อกันที่ Taken
นะ
อันนี้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้ว
อ่ะเขาเรียกว่าบทพูดเลยอันนี้มาตามบทพูด
บทพูดคลาสสิกเลยเวลาใครกวนตีนคุณในเน็ต
อืม
คุณก็จะส่งอันนี้ไปให้
ใช่
I will find you and I will kill you
นะ
จะหาแกให้เจอแล้วจะฆ่าแกซะ
เออฉันไม่รู้หรอกว่าแกเป็นใครฉันหาแกให้เจอฆ่าแกซะ
อันนี้คือว่อนอินเทอร์เน็ตใครส่งให้คุณแสดงว่าคุณโดนหมั่นแล้วคุณโดนหมั่นแล้วอย่างแน่นอน หรือไปต่อกันที่ Once Upon a Time in Hollywood
อืม
Meme นี้อาจจะมายาวนิดนึงนะอาจจะเป็นที่แบบลีโอนาร์โดดูอยู่ดูทีวีแล้วก็แบบแล้วก็ชี้นั่นไงนั่นไง
อืม
อันนี้ก็คือมาจากเรื่องนี้นั่นเองนะที่ลีโอนาร์โดได้เป็นคนชี้
ใช่
ความจริงมันมีเสียงเลยนะเขาทำเสียงด้วยแบบ ทำเสียงอ่ะ
อ่ะ อืมแบบเอ้ย ใช่
เจอบ่อยช่วงไหนรู้ปะ ช่วงเมมฟิสโต
อ๋อนั่นไงมาแล้ว
ใช้กับพวกเมมฟิสโตเวลาที่เราแบบเอ้ยนี่ไงเมฟิสโต
อืม
ไอ้เหี้ยกูเห็นรัวเลยทุกคนแม่งเป็นเมฟิสโตหมดเลยลีโอนาร์โดนี่แม่งชี้นิ้วเมื่อยแล้วแต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
เนี่ย
Meme นะที่นาง
อืม
ซึ่งมาจาก Once Upon a Time in Hollywood นั่นเองที่เลโอนาร์โดนี่
อ่ะ
Meme เยอะนะ
เยอะมากเลยจริงๆมีในเรื่องGreat
เลโอนาร์โด Meme เยอะ
Gatsby ด้วยฉากที่ชูแก้วยิ้มมา
ชูแก้วยิ้มส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเอิดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นเอิดหน่อย
อืม ใช่
หรืออันนี้หลายๆคนต้องเคยเห็นมาอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้นะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมาจากเรื่อง Vampire Kiss
อ่ะ
กับตอน You Don't Say ของนิโคลัสเคจหน้าเป็นอย่างนี้เลยหน้าเหวอว่าทุกคนเคยเห็นหมดแล้วทุกคนต้องเคยเห็นมาหมดแล้ว
หน้าแกตำนานมากอะเนี่ย
ซึ่ง Meme นี้นะเขาใช้กับเป็นอะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
แบบอะไรที่แบบกูรู้อยู่แล้วแบบมันชัดเจนมากๆอ่ะก็จะส่งหน้านี้ไปให้
อืม
แบบเฮ้ยหน้าเหวอของนิโคลัสเคจมาจากเรื่อง Vampire Kiss นั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไป Meme ต่อไป
อืม
แวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ กลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ทิงเกอร์เบลนี่หว่า เจ้านายสบายตัวสุดๆ ไม่มีฝุ่นฟุ้ง ไม่ติดอุ้งเท้า เติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็ว ก้อนแน่นไม่แตกง่าย โอ้โห เทลงชักโครกได้ด้วย ผลิตจากธรรมชาติ 100% จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับ ใช้โค้ดด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง อ่ะ หรือว่าต่อกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Meme ในตำนานที่เห็นบ่อยมาก อันนี้ถือว่าเป็น S tier จากเรื่อง Ballad of Buster Scruggs มันเป็นหนังคาวบอยอะรวมมิตรเป็นตลกร้ายเป็นอะไรก็ตาม
อืม
แต่ที่ที่ทุกคนจะจำได้ก็จะเป็นฉากแขวนคอในตำนาน
อ่ะที่ตัวเจมส์ฟรังโกหันมาถาม
หาไปถามว่าครั้งแรกเหรอ first time ฮะ
อ่ะ
ทุกคนเอามาเล่นกันหมด
ใช่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่างล่าสุดวงการหนัง
อืม
โดน woke โจมตีอะไรเงี้ยก็หันไปหาวงการเกมช่วงนี้ที่โดนเล่นอยู่เหมือนกัน
อ่ะ
แล้วก็แปะไว้ว่า first time ฮะ
อืมครั้งแรกเหรอ
อะไรอย่างงี้ ครั้งแรกเหรอ อะไรเป็นต้นอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้พี่ชอบส่วนตัวเลย เอามาส่วนตัวกับเรื่องกัปตันฟิลิป
อืม อ่ะ
และก็ใช้คำพูดว่า look at me I am the captain now
<laughs> ต้องสำเนียงเลย
เออดูฉันไหมดูฉัน
อืม
ตอนนี้กูคือกัปตันแล้ว กูใช้กับเพื่อนบ่อยอยู่
โอ้
เวลาอะไรที่แบบเหมือนขับรถอยู่เงี้ยแล้วแม่ง เถียงกันไม่ได้ให้บอลตัดสินใจ กูก็บอก look at me I'm captain now แล้วกูก็
ฝั่งกู
<laughs> เออพวกมึงต้องฟังกู กูใช้บ่อยมาก
อืม
แล้วเออ กูเป็นหัวหน้าพวกมึงแล้วนะ
อืม
เป็น Meme เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเกี่ยวกับโจรสลัดโซมาเลียมั้งที่ปล้นยานของไอ้ปล้นเรือของกัปตันฟิลิป
ใช่ใช่
มาต่อที่ Toy Story
อืม
Toy Story ก็มี Meme อยู่ประมาณ 2-3 อันนะที่โด่งดัง อันแรกก็คือ ที่มึงจำได้บัต
บัสคุยกับ บูดี้
วูดดี้ว่าแล้วก็ชูมือ
อืม
ว่าแบบมีอยู่เต็มไปหมด
อ่า
มีอยู่เต็มไปหมด
อะไรที่มันฮิตๆช่วงนั้นอ่ะก็แบบเต็มฟีดเต็มอะไร
มาจาก Toy Story 2 นั่นเองคุณนึกว่าคงเคยเห็นกันอยู่แล้วว่ามีอยู่เต็มไปหมด
อืม
รอบนี้ช่วงนี้ก็แบบ Mad Unicorn Mad Unicorn เต็มไปหมดเลย
ใช่
มีแบบนี้เยอะนะ
เยอะ
มีแบบพวกเต็มไปหมดนี่เยอะนะเออแล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่เลือกใช้
อืม
หรือว่าอีกอันนึง
มา
อันนี้ก็ดังไม่แพ้กัน
อันนี้ผมว่าผมชอบอันนี้มากกว่า
I don't want to play with you anymore
อืม
มาจาก Toy Story 2 เป็นที่ drop ตุ๊กตาหรือปล่อยตุ๊กตาวาง
ใช่ ถืออันใหม่ไว้แล้วก็ทิ้งอันเก่าไป
ทิ้งอันเก่า อันนี้ไว้สำหรับมีเวลาที่เราจะเบื่อเลิกเล่นงานอะไรสักอย่าง
เหมือนแบบได้ของใหม่แล้วก็ลืมของเก่า
มีนี้เอาไปใช้กันได้นะ สนุกสนานมีนี้สนุกสนาน
อืม
ไปถึงหนังดัง
อืม
อย่าง Avenger กันดีกว่า
อ่า
Avenger อันนี้พี่ชอบมากกับ Meme That my secret Captain I'm always angry
หรือว่าแบบนั่นแหละความลับของผมกัปตันผมโกรธอยู่ตลอด
นั่นความลับของผมกัปตันผมโกรธอยู่ตลอดเหมือนกูไปเตะบอลกับเพื่อนแล้วบอกเฮ้ยทำไมมึงเล่นบอลมาดูมึนๆวะนั่นความลับของผมแหละกัปตัน กูแดกมาก่อนแล้ว
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่ะหรือว่าจะเป็น ตอน Avenger 2อันนี้อาจจะไม่ใช่
อืม
Meme โดยตรงอันนี้อาจจะเป็นโดนล้อโดนบูลลี่ซะมากกว่า
อ่ะ
กับ ไม่รู้เหรอว่าจะโดน
มา
ของ Quicksilver ตอน Age of Ultron นั่นเอง
ตำนานอยู่
ตำนานอยู่ เวลาเกิดเหตุผิดพลาดอะไร เราสามารถใช้ Meme นี้กับเพื่อนได้
อืม
บอกอ่ะ ไม่รู้เหรอว่าจะโดน
มา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Meme ที่หาใช้ได้มาไปที่ต่อกันเลยไปต่อกันที่ Justice League ดีกว่าโอ้แต่อันนี้
อืม
Justice League นี่บูลลี่ยับเลยนะ
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ Meme นะอันนี้แถวบ้านกูเรียกโดนล้อ
เออ
Meme แรกเลยกับการชูมือในตำนาน
พ่อ
ของโจนาธานเคนต์
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปล่อยกูตาย
อืม
กูไม่อยากเล่นแล้วปล่อยกูตาย ฮะ ทำไมวะ ซูเปอร์แมนแม่งแข็งแกร่งระดับนี้ รวดเร็วระดับนั้น
อืม
ปล่อยพ่อตัวเองตายเพราะว่ากลัวคนหยิบมือเดียวที่อยู่ข้างหลัง
อ่ะ
รู้ความจริงคือความจริงมึงวิ่งแถเข้าไปเลยแล้วก็ไปหลุดไปหายไปกันทั้งคู่ก็ได้มีปัญหาแล้วก็อุ้ยรอดเฉย
อืม
รอดเฉยปาฏิหาริย์มีจริง
อืม
ก็ได้ Meme นี้เขาใช้กันในโลกอินเทอร์เน็ตในกรณีที่เราเขาห้ามอะไรกันแต่ว่าแบบเป็นการห้ามที่เลอะเทอะ
อ่ะ
พี่เห็นหลายๆทีแบบห้ามแบบเลอะเทอะ
อืม
เหมือนแบบอย่าทำนะแต่คือความจริงแล้วไอ้เหี้ยอย่าที่ควรทำเห็นจะเห็นอยู่ปะปลายแล้วครับ หรืออย่างต่อไปอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน Why did you say that name
เออ
กับ
ตำนานเลย
มาธา
อืม
BVS ในตำนานนะศึกลูกอีมาธาทั้งสองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น Meme อีก Meme ในตำนานนะเวลาที่คุณพูดอะไร nonsense
อ่ะ
หรือพูดอะไรแบบไร้สาระ แต่ว่าเข้าใจกัน
อ่ะ
<laughs> อันนี้คือใช้อย่างนี้นะพี่เห็นแบบเวลามันพูดแบบเหมือนรหัสลับอะพูดอะไรบางอย่างแล้วทั้งฝ่ายแม่ง get ไอ้เหี้ย คือมีแค่พวกมึงที่เข้าใจกันนี่หว่าไม่มีใครเข้าใจเขาก็ใช้ why did you say that name กัน
อ่ะ
มาอีกอันนึงอย่างน้อยเลย ขอเป็นที่ Fast and the Furious
อ่ะ
อันนี้เป็น Meme
อืม
Family
แค่เห็นหน้าพี่วินทุกคนก็พูดถึงครอบครัว
แต่พูดถึงครอบครัว
ไปทั่วเลยอ่ะ
เวลาคนทำอะไรในโลกของภาพยนตร์ตอนนี้กลายไปแล้ว
ใช่
เราจะไม่ทำคนในครอบครัวเดียวกัน
อืม
Family
ใช่แล้วเอาง่ายๆอย่างสติ๊ดตอนนี้โอฮาน่าแปลว่าครอบครัวแล้วก็จะชอบมีคนมาแปะรูปพี่วิน
นั่นแหละอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวตอนนี้เขาจดลิขสิทธิ์แล้วนะ
อืม
พี่วินดีเซลอ่ะไม่ว่ามึงจะทำที่อะไรเกี่ยวกับครอบครัวยังไงพี่แกต้องเอี่ยว
ต้องมี
ต้องมีเขาเป็นครอบครัวตัวอย่าง
คนที่ทำเพื่อครอบครัว
เขาเรียกว่าพูดบ่อยมากพูดบ่อยชิบหายพูดบ่อยจนเป็น
อืม
Meme นั่นเอง
อ่า
มาปิดท้ายที่ Meme สุดท้ายดีกว่าพี่เก็บไว้ให้ท้ายที่สุด
อ่า
กับ Fantastic Four
ค่ะ
ไม่ต้องพูดหรอกภาคไหนรู้ๆกันอยู่ กับ พูดว่า we are fantastic อะไรนะ We are fantastic แล้วก็ขึ้นชื่อหนัง Fantastic Four เชี่ย my god ตั้งแต่กูดูหนังมานะบนโลกเนี้ยกูไม่คิดว่ากูจะเจอ dialogue ที่เหี้ยขนาดนี้มาก่อน
จัด
คือไม่ไหวแบบสุดติ่งกระดิ่งแมว
ชงเข้มเข้ม
คือบอกเลยอันนี้เป็น Meme ที่แบบทุกคนยังไงก็ต้องจดจำได้แล้วก็ล้อกันมาถึงทุกวันนี้
อ่ะ ใช่
นั่นเอง อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าจบกันด้วย We are fantastic ดี
อืม
ยังไงก็มีความคิดเห็นมี Meme อะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
เราต้องขอขอบคุณทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell ควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยม จับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้า สามารถเทลงชักโครกได้ไม่ทำให้ท่ออุดตัน เพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และก็มีให้เลือกมากด้วยกันถึง 6 กลิ่นครับ แถมอย่าลืมใส่โค้ด SINSMOVIE ใน Shopee เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมใช้โค้ดนะครับเพียกูพูดเป็นโค้ดละอย่าลืมใช้โค้ดนะครับทุกคนจะได้คิดว่าเราเจ๋ง ตอนนี้ยังไงทรายแมวเต้าหู้ Tinkerbell และขนมแมวเลีย Tinkerbell ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังเรื่อยๆด้วยกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ